I love you I love you สวัสดีครับ สวัสดีแฟนลูกหนังทุกท่านครับ พบกับพ่ออุ้ม FootballLife เหมือนเช่นเคยนะครับ ทั้งทางแฟนเพจ Facebook แล้วก็ทางช่อง YouTube แห่งนี้นะครับพ่ออุ้ม FootballLife ครับ ฟุตบอลคือชีวิตมิตรภาพของพวกเรานี่เอง อ้าวเดี๋ยวคลิปนี้จะมาฟันธงใส่สกอร์นะครับ ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษสัปดาห์นี้รวมถึง โปรแกรม FA ครับรอบ 8 ทีมนะครับ มันก็เหลือพรีเมียร์ลีกไม่กี่คู่และเมื่อคืนนี้ก็มีเก็บตกไปคู่หนึ่งนะครับ เอเวอร์ตันเปิดบ้านเอาชนะนิวคาสเซิลไป 1-0 ส่วนหนีตายก็ยังลุ้นกันมันส่วนคืนนี้มีตี 3 1 คู่ แล้วก็วันเสาร์2 คู่ มีวันอาทิตย์อีก น่าจะ 2 คู่ รวมถึง เอฟเอคัพรอบ 8 ที่จะเตะกันวันอาทิตย์นะครับ มีไล่ตั้งแต่คืนวันเสาร์นั่นแหละ แต่เอากันที่โปรแกรมพรีเมียร์ลีกก่อนทีละคู่ไปกันทีละสเต็ป นะครับ คู่ตี 3คืนนี้นะครับ หมาป่าวูฟแฮมตันจะเปิด โมลินิวกราวเจอกับลีดส์ยูไนเต็ดนะครับลีดส์เนี่ย ตั้งแต่ได้ผู้จัดการทีมคนใหม่มานะครับ เหมือนจะเพิ่งชนะ นอริชมั้งถ้าจำไม่ผิดนัดที่แล้วนะครับ เจอกับวูฟ ที่เป้าหมายก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับ ว่าปีนี้วูฟแฮมตันตอนนี้อยู่อันดับ 8 มี 46 คะแนนนะครับ ถ้าชนะคืนนี้ก็จะมี 49 จะแซงสเปอร์และเวสต์แฮมขึ้นไปชั่วคราวไปอยู่อันดับ 6 ซึ่งก็อาจจะได้อานิสงส์ไปเล่นฟุตบอลสโมสรยุโรปนะครับอาจจะเป็นยูโรปาลีกหรือยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกก็ได้ เพราะนั้นวูฟมีแรงจูงใจมากกว่านะครับไม่ใช่มากกว่าแหละมีแรงจูงใจไม่ได้น้อยไปกว่าลีดส์ยูไนเต็ดที่ต้องการคะแนนเพื่อหนีตายนะครับซึ่งทีมเยือนพอเปลี่ยนผู้จัดการทีมคนใหม่แล้วเนี่ย ก็ผลงานเนี่ยไม่ดีนะครับอย่างที่บอกคือเพิ่งจะชนะ มานัดล่าสุดนี้เองนะครับก่อนหน้านั้นก็แพ้มาแบบยิงโดนยิงเยอะด้วย นะครับตอนนี้ลีดส์เนี่ยอยู่อันดับ 16 มี 26 คะแนนนะครับถือว่า ประตูได้เสียเนี่ยติดลบ เป็นรองแค่นอริชทีมบ๊วยของตารางนะครับถือว่าเป็นทีมที่กองหลังแย่มากนะครับลีดส์เพราะนั้นผมเชื่อว่า วูฟน่าจะเฉือนชนะลีดส์ได้ด้วยสกอร์ยอดฮิตครับผมให้วูฟ ชนะลีดส์2-1 หรืออาจจะ1-0 สกอร์นี้ครับ เชื่อว่าเจ้าบ้านปิดประตูแพ้ถ้าเน้นๆนะ วูฟเนี่ยบางทีก็เวลาผมฟันธงไปเนี่ยเวลาผมถือหางวูฟเนี่ยมันมักจะหน้าแหกอยู่เรื่อยแต่อ่ะคืนนี้ผมเชื่อว่าวูฟปิดประตูแพ้อย่างแย่สุดก็เสมอแล้วกันเอาให้อย่างแย่สุดเลยคือเสมอแต่ผมเชื่อว่าจะเฉือนชนะด้วยสกอร์เดียว นะครับไม่ 1-0 ก็ 2-1 นี่แหละแต่ผมจิ้มไปที่2 ประตูต่อ 1นะครับ ไปที่หัวค่ำวันเสาร์นะครับ เป็นทางด้านของแอสตันวิลล่าจะเจอกับไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับ แข่งกันตอน ทุ่มครึ่งของเมืองไทย วิลล่าผลงานล่าสุด ถ้าจำไม่ผิดน่าจะแพ้เวสต์แฮมเนาะมา1-2 แบบเกมที่สูสีคู่คี่ แต่ก็ด้วยความที่ อาจจะหาโอกาสเข้าทำไม่ค่อยได้ ก็ต้องชมเกมรับของเวสต์แฮมด้วยในวันนั้นก็ทำให้วิลล่า พอโดน เจ้าบ้านเวสต์แฮมขึ้นนำเนี่ยก็โดนลูกหนึ่งก็มาโดนลูก2กว่าที่จะมาเร่งเครื่องอีกครั้งหนึ่งเนี่ยแล้วมาได้ประตูตีไข่แตกเวลามันก็เหลือไม่มากพอและสุดท้ายก็แพ้ไป เจอกับอาร์เซนอล ที่เพิ่งแพ้ลิเวอร์พูลมานะครับใน เกมเมื่อ กลางสัปดาห์นะครับก็ถือว่าเรื่องของพละกำลัง นะครับอาร์เซนอลทีมเยือนเป็นรองเพราะว่าบทใส่กับลิเวอร์พูลมาอย่างเต็มที่มาเจอกับวิลล่าที่ ไม่ได้ลุ้นอะไรมากแล้วนะครับวิลล่าเนี่ยคือลอยๆพยายามที่จะจบฤดูกาลนี้ให้ได้ด้วย อันดับที่ดีนะครับจบเลขตัวเดียวแล้วก็สูงที่สุดเท่าที่จะไปถึงส่วนอาร์เซนอลแน่นอนครับแม้ว่าเกมล่าสุดจะแพ้ลิเวอร์พูลในบ้านของตนเองมาแต่ผมก็บอกแล้วว่า ทรงบอลของอาร์เซนอลเล่นมันเล่นสนุกเล่นดูดีมีอนาคตเพราะฉะนั้นถ้าตัด ความพ่ายแพ้ในเกมล่าสุดกับหงแดงไปนะครับก็ต้องยอมรับว่า ผู้เล่นของอาร์เซนอลถ้ากลับมามีสมาธิมุ่งมั่นเหมือนเดิมผมเชื่อว่าจะ ไม่แพ้วิลล่าในคืนวันพรุ่งนี้นะครับทุ่มครึ่งจริงใจจริงเนี่ยผมอยากจะไลฟ์สดพากย์เสียงด้วยแต่ไม่รู้ว่าสะดวกหรือเปล่าเป็นช่วงที่ผมกำลังจะเก็บร้านขายของพอดีนะครับ อ่ะคู่นี้ อาร์เซนอลเป็นทีม ที่เสมอยากนะครับฤดูกาลนี้อาร์เซนอลเสมอไปแค่3 นัด นะครับ อาร์เซนอลเสมอไปแค่3นัดวิลล่าก็เป็นทีมที่เสมอยากก็เสมอไปแค่3นัดทั้ง2ทีมมีสถิติการเสมอที่น้อยนิดคือไม่แพ้ก็ชนะเป็นทีมที่เล่นแล้วเปิดหน้าแลกกันเมามัน เชื่อว่าหมัดต่อหมัด เลือกที่รักมักที่ชังใจก็คิดว่าอาร์เซนอลน่าจะกลับสู่โมเมนตัมที่ดี อีกใจนึงก็คิดว่าวิลล่าแหมมีเฮียเจิดอยู่ก็อยากจะลุ้นให้ชนะได้ผลการแข่งขันที่ดี ผมฟันธงไปแบบนี้แล้วกันนะครับ ผมเชื่อว่าแอสตันวิลล่า อาจจะไม่แพ้นะครับแม้ว่าเกมล่าสุดจะแพ้เวสต์แฮมมา วิลล่าอาจจะไม่แพ้นะครับ ผมให้สกอร์เสมอกัน 2-2 แล้วกัน นะให้แอสตันวิลล่า2อาร์เซนอล2แต่ถ้าจะมีทีมใดทีมหนึ่งชนะผมยังเชื่อว่าอาจจะเป็นแอสตันวิลล่าที่ทำเซอร์ไพรส์นะครับเฉือนชนะอาร์เซนอลได้เอา 2-2 แล้วกันนะไม่อยากทำร้ายจิตใจ แฟนอาร์เซนอลจนเกินไป นะครับที่ผมฟันธงเนี่ยเนื่องที่ผมฟันธงว่าวิลล่า ไม่น่าจะแพ้เนี่ยเนื่องอันดับแรกเลยคือเนื่องจากพละกำลัง คืออาร์เซนอลใช้พลังงานเจอกับลิเวอร์พูลเยอะมาก ใช้พลังงานเยอะมากในการ press ในการบีบพื้นที่ในการอะไรแล้วท้ายที่สุดแล้วมันได้ผลการแข่งขันที่ไม่ดีด้วยก็อาจจะทำให้ผู้เล่นของอาร์เซนอลอาจจะเกิดอาการช็อกแล้ว fail ไป อาจจะเป็นช่องว่างให้กับเจ้าบ้านวิลล่าได้โจมตีนะครับนั่นคือเป็นทัศนะบ้านๆนะอย่าไปซีเรียส ไปที่ วันอาทิตย์นะครับวันเสาร์มีแค่2คู่นี้นะ ไปที่วันอาทิตย์นะครับพรีเมียร์ลีกก็มีอีก2คู่ ตอน 3 ทุ่มนะครับเป็นทางด้านของเลสเตอร์ซิตี้เจอกับเบรนท์ฟอร์ดนะครับทั้ง2ทีมอันดับตารางคะแนนไม่ได้แตกต่างกันมากครับเลสเตอร์ไปเล่นศึกยูโรปาลีกกลางสัปดาห์ มาด้วยรู้สึกจะแพ้ไป 2-1 แต่เข้ารอบหรือยังไงเนี่ยจำไม่ได้ละ นะครับส่วนอยู่อันดับ 12 มี 33 แต้มนะครับส่วนเบรนท์ฟอร์ด มีอยู่อันดับ 15 นะครับมี 30 แต้ม คะแนนห่างกันแค่ 3 นัดนะครับขออภัยคะแนนห่างกันแค่ 3 แต้มแต่เลสเตอร์ที่อยู่อันดับ 12 เนี่ยแข่งน้อยกว่าเบรนท์ฟอร์ดถึง 3 นัด เพราะฉะนั้นถ้าดูแล้วเลสเตอร์เองก็ไม่น่าจะกดดันอะไรมากมายนะครับเชื่อว่าเกมนี้น่าจะต้อง เล่นเพื่อเก็บแต้ม 33 แต้มนี่ยังไม่ปลอดภัยนะครับยังไม่ปลอดภัยในการหนีตกชั้นนะเพราะนั้นถ้าจะเอาให้ชัวร์ต้องพยายามมีแต้มแล้วนี่เล่นต่อหน้าแฟนๆด้วย แต่บังเอิญว่ามาเจอเบรนท์ฟอร์ด ในช่วงที่ก็กลับมาสู่ชัยชนะอีกครั้งหนึ่งนะครับ ลูกทีมผมจำชื่อผู้จัดการทีมไม่ได้ละผมยาวๆหน้าหล่อๆหน่อยนะครับจำชื่อไม่ได้เฉยเลย นะครับเชื่อว่าเกมนี้อาจจะเป็นอีกหนึ่งเกมที่ อาจจะจบลงด้วยการแบ่งแต้มอาจจะจบลงด้วยการแบ่งแต้มนะครับถ้าเลสเตอร์กองหน้าไม่คม ดีไม่ดีอาจจะถึงขั้นพังคาบ้านนะครับแต่เพราะฉะนั้นเอาแบบนี้แล้วกัน ผมฟันธงให้เลสเตอร์1เบรนท์ฟอร์ด1ครับไปแบบแหกคอกเลยนะไปแบบแหกคอก แล้วก็ คู่วัตฟอร์ดเอเวอร์ตันเลื่อนนะครับไม่แน่ใจว่า อาจจะเป็นเพราะว่าเอเวอร์ตันเพิ่งจะแข่งไปเมื่อคืนเองเนาะหรือไม่ก็วัตฟอร์ดอาจจะมีโปรแกรมวัตฟอร์ดก็ไม่ได้เข้ารอบเอฟเอคัพนี่นะ อ๋อเอเวอร์ตันมีโปรแกรม เอฟเอคัพโทษทีนะครับเอเวอร์ตันมีโปรแกรมเอฟเอคัพนะครับ อ่ะ ท็อตแนมกับเวสต์แฮมครับพรีเมียร์ลีกอีกหนึ่งคู่ตอน 5 ทุ่มครึ่งนะครับแน่นอนครับทั้งสองทีมนี้ลุ้น top four กันโดยตรง เจ้าบ้านท็อตแนมฮอตสเปอร์ชนะมาล่าสุดก็ทำให้รักษาโอกาสในการคว้า top four ไว้ได้นะครับตอนนี้มี 48 คะแนนเท่ากับเวสต์แฮม ผู้มาเยือน แต่ว่าสเปอร์แข่งน้อยกว่า 1 นัดนี่คือข้อดีของท็อตแนมนะครับเพราะนั้น ถ้าชนะเวสต์แฮมได้เกมนี้คือไปกลับ ตัวเองก็มีจำนวนนัดที่น้อยกว่าเวสต์แฮมด้วยแล้วก็เป็นการปิดโอกาสในการ สกัดกั้นเวสต์แฮมไม่ให้ลุ้นท็อปโฟร์ ด้วย แล้วก็มีโอกาสด้วยนะ เพราะว่าเวสต์แฮมเนี่ยไปเล่น 120 นาทีในยูโรปาลีกกับเซบีย่ามา แม้ว่าเวสต์แฮมจะเข้ารอบ นะครับ แม้ว่าเวสต์แฮมจะเข้ารอบ แต่นั่นก็คืออีกทางเลือกหนึ่งของเวสต์แฮมที่จะไปถึงถ้วยแชมป์แล้วก็ได้โควต้ายูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในฤดูกาลหน้าเหมือนกัน เพราะฉะนั้น เวสต์แฮมมีทางเลือก 2 ทางกันตอนนี้คือติดท็อป 4 ในพรีเมียร์ลีกให้ได้ หรือไปคว้าแชมป์ยูโรปาลีกให้ได้นะครับ มองดูแล้วก็ดูดีใช่ไหมแต่ขุมกำลังในช่วงท้ายฤดูกาลเนี่ยถ้าเดวิดมอยส์รักพี่เสียดายน้อง หรือว่ากะจะจับปลา2มือเนี่ย พอจบฤดูกาลแล้วมันอาจจะไม่ได้ทั้ง2อย่างคือท็อป 4 ก็ไม่ได้ แชมป์ยูโรปาลีกก็ไม่ได้ อันแบบนั้นละโอ้โหเสียใจ แฟนๆเดอะขุนค้อนนี่เสียใจตายเลย นะครับส่วนสเปอร์ ได้เรื่องของพละกำลังนะครับ อาจจะได้มีเวลาพัก มากกว่าเวสต์แฮมอยู่พอสมควรเล็กน้อย แล้วก็เป็นลอนดอนดาร์บี้แมตช์ด้วยนะครับที่เชื่อว่าคู่นี้น่าจะใส่กัน สะบั้นหันแหลก ก็ไม่รู้แหละนะครับ วัดกันที่ความคม ผมก็คงจะจิ้มไปที่ สกอร์นี้ครับ ผมให้ ท็อตแนมฮอสเปอร์ 3 เวสต์แฮม 2 ให้สเปอร์ชนะ 3-2 ครับ ยิงกันถล่มทลายไปเลยนั่นคือฟันธงใส่สกอร์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับ อัดกันไปในคลิปเดียวนี้แบบยาวๆ ต่อกันด้วยฟุตบอล FA ครับ 4 คู่ 4 สนามรอบ 8 ทีม เริ่มกันที่คู่แรกนะครับ จะเล่นกันคืนวันเสาร์เช้ามืดวันอาทิตย์เที่ยงคืน 15 นาที เล่นคืนวันเสาร์เข้าเช้าวันอาทิตย์นะครับ เที่ยงคืน 15 นาทีมิดเดิลสโบรครับจะเปิดบ้านเจอกับ เชลซีมิดเดิลสโบรเนี่ยผ่านมาทั้งแมนยู ผ่านมาทั้งสเปอร์ นะครับ เพราะฉะนั้นเชลซี เหนื่อยมาเหมือนกันในเกมแชมเปี้ยนส์ลีกอาจจะไม่ได้เหนื่อยมากเพราะอาจจะมีการสลับ ตัวสำรองลงบ้างเพราะสกอร์นำเลียวอยู่ 2-1 นะครับแต่ก็ยังดีพอที่จะบุกไปชนะเลียวอีก 2-1 นะครับเอานัดแรกนำเลียวอยู่ 2-0 นะครับนัดล่าสุดบุกไปชนะ 2-1 ก็เข้ารอบนะครับแล้วก็ไปจับสลากเจอกับเรอัลมาดริดไป แม่ถ้าดูตามหน้าเสือแน่นอนครับยังไงเชลซีก็เหนือกว่า แล้วก็มิดเดิลสโบรเองก็คงจะมาแบบ วันที่ชนะแมนยูวันที่ชนะสเปอร์นั่นแหละแต่ท้ายที่สุดแล้ว ก็คงต้องขออนุญาตจิ้มไปที่เชลซีนะครับน่าจะ เบียดเอาชนะมิดเดิลสโบรได้นะครับผมให้ มิดเดิลสโบร 1ขออภัยครับมิดเดิลสโบร 0เชลซี 1นะผมให้เบียดชนะ 1-0 ก็พอ นะครับ หรือก็ไม่แน่เนาะอาจจะเสมอในเวลาแล้วก็ไปต่อเวลาพิเศษก็ได้อ่ะอันนั้นไม่รู้ <laughs> อ่ะมิดเดิลสโบร0เชลซี1นะครับ ต่อไปครับ ขยับมาวันอาทิตย์นะครับทุ่มครึ่ง คริสตัลพาเลซเจอกับเอเวอร์ตันนะครับสองทีมนี้ผลงานต้องบอกว่าต่างกันนะคริสตัลพาเลซในลีกดีกว่าเอเวอร์ตันเยอะนะครับปีนี้แล้วก็ในฟุตบอลถ้วยก็ยังเข้ามาถึงรอบ8ทีมแต่เอเวอร์ตันนะครับ ตั้งแต่แฟรงค์แลมพาร์ดเข้ามาคุมทีม ก็รู้สึกจะเพิ่งชนะไป3นัดก็คือใน FA คัพ1นัด ในพรีเมียร์ลีกก็เพิ่งจะชนะนัดล่าสุดเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิด หรือมีก่อนหน้านั้นอีกนัดหนึ่งในพรีเมียร์ลีกนะแล้วก็มาเมื่อคืนที่ชนะนิวคาสเซิลอีก1นัดที่เหลือนี่คือแพ้เรียบแล้วแพ้บางทีสกอร์เยอะด้วย นะครับแต่มาเจอกันในฟุตบอลถ้วยแบบนี้ผมว่าแหมแลมพาร์ดก็ต้องคิดเยอะๆแล้วล่ะครับถ้ายังหวังถ้วยแชมป์ FA ครับ แต่สถานการณ์ในพรีเมียร์ลีกไม่ค่อยจะสู้ดีนักนะครับยังต้องห้ำหั่นกับพวก วัตฟอร์ดลีดส์ เบอร์ลี่อะไรพวกนี้ยังต้องห้ำหั่นกับเขาเพราะคะแนนมันห่างกันไม่เยอะ นะครับการจัดตัวจัดทัพอาจจะมีการปรับเปลี่ยนอยู่พอสมควรเหมือนกันกับเกมที่เพิ่งจะเฉือนเอาชนะนิวคาสเซิลมาในเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ ก็เชื่อว่าน่าจะเป็นโอกาสดีของคริสตัลพาเลซนะครับที่จะเอาชนะเอเวอร์ตันได้เพราะฉะนั้นสกอร์ที่ผมให้ คริสตัลพาเลซจะชนะเอเวอร์ตัน3-1แล้วก็เข้ารอบ รองชนะเลิศต่อไป นะครับ อีกหนึ่งคู่ครับนักบุญเซาแธมป์ตันเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ตอน 4 ทุ่มแน่นอนครับ2ทีมนี้มีอะไรที่จะต้องปิดประตูคุยกันเยอะหน่อยในพรีเมียร์ลีกแมนซิตี้แชมป์เก่าแชมป์พรีเมียร์ลีกนะครับยังไม่สามารถที่จะ เอาชนะเซาแธมป์ตันได้เลยนะครับคือเสมอ 0-0 ที่เอติฮัดและเสมอ 1-1 ที่เซนต์แมรี่ก็ทำให้ทั้ง2เกมเนี่ยมันทำให้ สถานการณ์ในการลุ้นพรีเมียร์ลีกมันกลับมาสนุกอีกครั้งหนึ่ง แหม แต่ซิตี้ยังไงก็จัดเต็มแน่นอนครับรอบ8ทีมเข้าไปแล้วนะครับจับสลากเจอกับแอตมาดริดด้วย เชื่อว่าซิตี้ น่าจะจัดเต็มแล้วจัดหนักใส่เซาท์แฮมป์ตันแล้วก็น่าจะเป็นเกมแรกที่เซาท์แฮมป์ตันน่าจะเพลี่ยงพล้ำกับแมนซิตี้ซึ่งถ้ามันเป็น ไปตรงกันข้ามกับที่ผมบอกเนี่ย อันนั้นก็หาปี๊บหากระมังอะไรกันเองนะครับตัวใครตัวเผือกนะไม่เกี่ยวกับผมนะเพราะฉะนั้นผมฟันธงให้ แมนซิตี้น่าจะบุกไปเอาชนะเซาท์แฮมป์ตัน3-1ครับ เชื่อแบบนั้น ส่วนสกอร์จะตรงกันข้ามไหมไม่รู้ ไปที่คู่ดึกแล้วก็คู่สุดท้ายของ FA คัพรอบ4นะครับรอบ8นะครับก็คือ Nottingham Forest กับ Liverpool นะครับจะเล่นคืนวันอาทิตย์เข้าเช้ามืดวันจันทร์ตี 1นะครับแหมดึกอีกแล้วหลังจากหัวค่ำมาในพรีเมียร์ลีกล่าสุด Forest เป็นทีมที่คล้ายๆกับ Middlesbrough ครับ Middlesbrough ผ่านแมนยูผ่านสเปอร์มานะครับ ส่วน Nottingham Forest ผ่านอาร์เซนอลและผ่านเลสเตอร์แชมป์เก่ามา โดยเฉพาะนัดที่แล้วที่เปิดบ้านถล่มเลสเตอร์แชมป์เก่าไปถึง 4-1 นะครับ เพราะฉะนั้น เกมนี้ลิเวอร์พูลไม่ง่ายแน่นอนที่จะบุกไปชนะเจ้าป่าได้ นะ แล้วในอดีต ไม่รู้สิ ผมจำได้ครั้งหนึ่งสมัยที่ผมเชียร์ฟุตบอลใหม่ๆนะครับยังเป็นเด็กวัยรุ่น เราตามดูฟอร์มของ Nottingham Forest สมัยนั้น นี่คือทีมเก่าแก่ทีมหนึ่งนะครับ เคยเป็นแชมป์ยูโรเปียนคัพหรือยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเดิมมาถึง 2 สมัย ในยุคของไบรอันครัฟนะครับ เรียกว่าฉายาตอนนั้นคือ ผู้จัดการปาก ตะไคร้ไหมไม่แน่ใจสมัยก่อนผู้สื่อข่าวเขาให้ฉายานะครับ แล้วก็ ลิเวอร์พูลเองก็เคยซื้อเคยขายนักเตะนะครับ อย่างเช่น เคยซื้อสแตนคอริมอร์นะครับจาก Nottingham Forest มาสมัยนั้นน่าจะ 7-8 ล้านปอนด์เนี่ยโอ้โห เยอะมากนะสมัยยุค 90 นะครับ หรือ ลิเวอร์พูลก็เคยปล่อยพวกนักเตะอย่าง ไนเจลครัฟนะครับแล้วก็เป็นลูกชายของไบรอันครัฟนั่นแหละนะครับ ก็ประมาณนี้ สกอร์ ผมเชื่อว่าถ้า JK จัดเต็มนะ ไม่เอาพวกดาวรุ่งลงเยอะจนเกินไป แล้วอย่าลืมว่าลิเวอร์พูลสามารถจัดเต็มได้เพราะว่าหลังจากนี้จะไม่มีโปรแกรมฟุตบอลสโมสรละ น่าจะเป็นช่วงฟีฟ่าเดย์ก็ข้ามไปทีคือพรีเมียร์ลีกวันที่ 2 เมษายนเจอกับวัตฟอร์ดเลยนะครับ มันมีโอกาสที่เราจะ ผ่าน Nottingham Forest ได้ แม้ว่า Forest จะฟอร์มดีมาก็ตาม ผมให้ลิเวอร์พูลจะชนะ Nottingham Forest ด้วยสกอร์ 2-0 ครับ ฟันธงไปที่ Nottingham Forest 0 ลิเวอร์พูล 2 ครับอ่ะนี่คือฟันธงใส่สกอร์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ มี 4 คู่ แล้วก็ฟุตบอลเอฟเอคัพอีก 4 คู่นะครับ รวมทั้งหมด 8 คู่ รักใครชอบใครก็ตามลุ้นตามเชียร์กันให้ดี ทั้งหมดที่แอดมินฟันธงมาก็เพื่อสร้างสีสันในการเชียร์ฟุตบอลเท่านั้นนะจ๊ะ โปรดใช้วิจารณญาณจักรยานและสกูตเตอร์ในการรับชมจุกรูอ่ะฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยครับทั้งทางแฟนเพจ Facebook แล้วก็พ่ออุ้ม Football Life ครับ จวดแน่นอนครับพี่น้อง สวัสดีครับ